ทางสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อาตา รวมไปถึงสายการบินต่างๆ ก็ออกมาเตือนให้บริษัทผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลก เร่งพัฒนาเชื้อเพลิงทางเลือกแบบยั่งยืนนะครับ เพื่อให้อุตสาหกรรมการบินนั้นบรรลุเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ถ้าไม่อย่างนั้นบริษัทผู้ผลิตน้ำมันก็จะสูญเสียโอกาสทางธุรกิจอย่างมหาศาลเลยล่ะครับ ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานนะครับว่าอุตสาหกรรมสายการบินนั้นจำเป็นต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อพัฒนาเชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนหรือว่า เอส เอ เอฟ ในขณะที่ปัจจุบันนี้กำลังประสบปัญหาขาดแคลนอุปทานและยังคงมีราคาแพงกว่าเชื้อเพลิงเครื่องบินดั้งเดิมอย่างมากครับ ซึ่งทางเราไม่ขอยอมรับข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับข้อสำคัญคือหากพวกเขาไม่ยอมลงมือทำก็ยังมีอีกหลายคนที่อยากทำครับอันนี้เป็นคำพูดของคุณวิลลี่วอลช์ท่านผู้อำนวยการสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อาตา ที่ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมอุตสาหกรรมการบิน สาม วันที่กรุงโดฮาครับ และนี่คือโอกาสทางธุรกิจนะครับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันมาเป็นเชื้อเพลิงอีกต่อไปเพราะว่ามีวัตถุดิบมากมายที่สามารถนำมาใช้ผลิตเชื้อเพลิงที่มีความยั่งยืนได้ครับ สำหรับอุตสาหกรรมการบินในเชิงพาณิชย์นั้นได้มีสัดส่วนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณร้อยละสองนะครับโดยการพัฒนาเชื้อเพลิงประเภท เอส เอ เอฟ จากการใช้วัตถุดิบเช่นน้ำมันปรุงอาหารและมูลสัตว์มีแนวโน้มจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการหนุนให้สายการบินนั้นบรรลุเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ